หลายคนอาจเคยได้ยินประโยคที่ว่า ผู้หญิงอ่อนไหว ร้องไห้ง่าย ส่วนผู้ชายแข็งแกร่ง เก็บความรู้สึกเก่ง แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วใครเจ็บกว่ากัน ภาพที่เราเห็นคือผู้หญิงมักปล่อยให้น้ำตาเป็นทางออก เวลาเสียใจ เศร้า หรือเจอเรื่องกดดัน ในขณะที่ผู้ชายกลับเงียบ เก็บซ่อนความรู้สึก ไม่ยอมแสดงออกมาง่ายๆ หลายคนจึงตีความว่า การร้องไห้คือความอ่อนแอ ส่วนการเก็บความรู้สึกคือความเข้มแข็ง แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นเลยค่ะ ผู้หญิงจำนวนมากใช้การร้องไห้เป็นกลไกตามธรรมชาติในการจัดการอารมณ์ การร้องไห้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือวิธีปลดปล่อยความเจ็บปวดที่อัดแน่นอยู่ข้างใน เมื่อผู้หญิงร้องไห้ เธออาจรู้สึกโล่งขึ้น คลายความกดดัน และพร้อมจะก้าวต่อ งานวิจัยบางชิ้นยังบอกอีกว่า น้ำตาสามารถช่วยลดความเครียดได้จริง เพราะเป็นการปล่อยฮอร์โมนบางอย่างที่สะสมอยู่ในร่างกาย แต่ถึงได้ระบายออกมา ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงไม่เจ็บนะคะ เพียงแต่เธอเลือกที่จะเปิดเผยความเจ็บปวดออกมาให้โลกเห็น และหวังว่าจะได้รับการปลอบโยนหรือการเข้าใจ ในอีกด้านหนึ่ง ผู้ชายจำนวนมากถูกสังคมปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่า ผู้ชายห้ามร้องไห้ คำพูดอย่าง ผู้ชายต้องเข้มแข็งสิ หรืออย่าอ่อนแอเหมือนผู้หญิง ทำให้ผู้ชายเรียนรู้ที่จะเก็บความรู้สึก และไม่แสดงออกอย่างง่ายๆ ผลลัพธ์คือ เวลาที่เจ็บปวด ผู้ชายมักเลือกเงียบ กลบเกลื่อน หรือทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่ข้างในอาจเต็มไปด้วยความกดดัน การเก็บความรู้สึกอาจทำให้เขาดูเข้มแข็งในสายตาคนอื่น แต่จริงๆ แล้วข้างในอาจบอบช้ำมากกว่าที่คิด และเพราะไม่ระบายออกมา ความเจ็บปวดนั้นอาจฝังลึก และส่งผลระยะยาวทั้งต่อจิตใจและสุขภาพ ถ้าเปรียบเทียบกันตรงๆ อาจดูเหมือนผู้หญิงเจ็บน้อยกว่า เพราะเธอได้ร้องไห้ ได้พูด ได้ระบายออกมา ส่วนผู้ชายเจ็บมากกว่า เพราะเก็บไว้คนเดียว แต่ความจริงคือ ทั้งคู่ต่างก็เจ็บเหมือนกัน เพียงแต่เจ็บในรูปแบบที่ต่างกัน ผู้หญิงเจ็บเพราะเธอเปิดเผยความรู้สึก อาจถูกมองว่าอ่อนไหว หรือถูกเข้าใจผิดว่าไม่เข้มแข็ง ผู้ชายเจ็บเพราะเก็บไว้ในใจ ไม่มีใครเห็น และไม่มีโอกาสได้เยียวยาผ่านการระบาย ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องไม่ใช่ว่าใครเจ็บกว่ากัน แต่คือทั้งผู้หญิงและผู้ชายต่างก็เจ็บในแบบของตัวเอง ผู้หญิงควรเข้าใจว่า เวลาผู้ชายไม่ร้อง ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เจ็บ แต่เขาอาจเลือกที่จะรับมือในแบบของเขาเอง ผู้ชายควรเข้าใจว่าการร้องไห้ไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่คือการแสดงออกทางธรรมชาติ และบางครั้งการเปิดใจบ้างจะช่วยให้ใจเบาลง ท้ายที่สุดแล้วคำถามที่ว่าผู้หญิงร้องไห้ง่าย ผู้ชายเก็บความรู้สึกเก่ง ใครเจ็บกว่ากัน อาจไม่ใช่คำถามที่เราควรถามเลยด้วยซ้ำ เพราะความรู้สึกไม่ควรถูกเปรียบเทียบ แต่ควรถูกเข้าใจ สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าใครเจ็บมากกว่า แต่คือเราจะยืนอยู่ข้างๆกันอย่างไร ในวันที่ต่างฝ่ายต่างมีบาดแผลในใจ เพราะเมื่อความรู้สึกได้รับความเข้าใจ ความเจ็บปวดก็จะค่อยๆเบาบางลงเสมอ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ